สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับดิซี่ทาแหลกจ้าพี่ๆนะคะวันนี้เราอยู่กับเกมดัมมี่นะคะค่ายเพสตาร์นะคะหรือดัมมี่ PS นั่นเองนะพี่ๆก็วันนี้พกทุนมา100เอ้ยถึงหรือเปล่าทุกคน <laughs> นะคะเดี๋ยวรอระบบนะคะจับคู่เกมให้สักครู่นะคะวันนี้พกทุนมา100นะอ่ะวันนี้เดี๋ยวขอ มาดูไพ่ก่อนทุกคนพี่ๆท่านไหนเข้ามารับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะจ้ามาจัดทุกคนโอ้โหรอบนี้ไพ่แบบว่าก็สวยอยู่นะทุกคนถ้าได้เกิดนะคะแต่ว่าติดหัว1ตัวนะคะก็คือ10ดอกจิกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเกมนี้ก็เล่นทั้งหมดนะ4คนนะคะเขาอัปเดตใหม่นะพี่ๆก็เล่นกับคนจริงบนออนไลน์นะคะเขาจะสุ่มเลือกห้องให้เอ้าทุกคนสวยเลยจุ่มหัวมาเข้าคู่นะคะก็เดี๋ยวรอเกิดรอบหน้าหัวนะคะเอ้าทุกคนกดเอา ต้องกดที่ไพ่ก่อนนะคะถึงจะทิ้งได้นะทุกคนอ่ะนะคะก็ทิ้งเคไปปี้ไปเลยทุกคนนะคะให้เขาเกิดไปเลยละกันนะพี่ๆนะโอ้โห เขาเกิดจริงๆ พี่ส้มนะคะเกิด4 5 6นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะวันนี้ใครจะได้น็อกนะคะใครจะได้เป็นเสียดัมมี่นะคะก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์เยอะเลยนะคะทุกคนเรายังเป็นแบบว่ามือใหม่อยู่นะคะเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมดหลายห้องเกมนะคะถ้าใครแบบเล่นจนปลดล็อกแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะคะพี่ๆมาจ้าทุกคนโอ้โหเกิดหัวกันมาเลยจ้าลงไปเลย3 4 5ด้วยนะคะลงเพื่อเอาแต้มนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้น่ะยิ่งแต้มเยอะก็ยิ่งชนะนะคะอ่ะเกิดเรียบร้อยทิ้งไปเลย K นะคะตัวเดิมเดิมเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะพี่เขียวกับพี่ม่วงนะคะยังมืดอยู่เลยนะคะยังไม่ได้เกิดเลยนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะยังไง อุ้ยพี่เขียวเกิดตรงเอ็ดโอ้โห มาที่หลังนี่คือแต้มนำพี่ส้มไปแล้วนะคะเกิดทีหลังดังกว่าหรือเปล่าหรือว่าพี่ม่วงจะน็อกมืดนะคะก็ทุกคนมีสิทธิ์ได้น็อกหมดทุกคนนะคะแล้วแต่ไพ่ของแต่ละคนเนาะ โอ้โหมาสวยจั่วดัมมี่เข้าเลิศ ไปฝากดัมมี่กันเลยนะคะ15แต้มก็เพิ่มมานี่นะจ๊ะนำมาเลย110แต้มแล้วตอนนี้ขอไป7นะคะทิ้งปี้ไปเลยแล้วกันนะคะพี่ๆเพราะว่า2เนี่ยตีไม่ได้นะคะทิ้งไปถ้ามีคนเกิดเราเสียแต้มนะจ๊ะทุกคน50แต้มเลยโอ้โห ทุกคนตัวโง่อยู่ไหนเอ่ย เราลองโง่5โพแดงนะคะแล้วก็2โพแดงนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้โง่ไหมนะคะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแล้วทุกคนว่าจะได้โง่หรือเปล่านะคะ ถึงรอบพี่ม่วงแล้วนะคะมาลุ้นว่าเขาจะทิ้งโง่ไหม ไม่ทิ้งโง่อีกทุกคนอ่ะขอจั่วแล้วกัน โอ้โห จั่วแจ็คขึ้นมานะคะไม่เข้าเลยนะคะเราก็จะทิ้งไปเลยแล้วกันนะพี่ๆนะก็ทิ้งปี้ไปเลยให้เขาเกิดนะคะก็ใครจะน็อกก็ต้องน็อกอะทุกคนเพราะว่าไพ่เราเนี่ยรอโง่แล้วไง นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้ใครจะได้น็อกนะคะอุ๊ย สุดยอดพี่ส้มนะคะน็อกเฉยเลยพี่ๆโอ้โหหัวจะปวดเลยจ้า นะคะก็ไม่ได้น็อกนะคะทุกคนโอ้โห ไม่น็อกนะคะบวกมา 25 นะทุกคนโอ้โหสุดยอดวันนี้เล่นห้อง 85 นะคะก็บวกมา 25 บาทไม่น็อกแต่ว่าไม่เสียนะจ๊ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเล่นตามนะคะตามต่อได้ช่องทางใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะหรือจะทักไปที่ @yui88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า